สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับแมนครับที่ปรึกษาการขายประจำโชว์รูม Ford New Era รามอินทรากันอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ครับแมนจะมาทำการรีวิวรถอีกหนึ่งรุ่นครับเป็นกระบะสี่ประตูยอดนิยมอีกหนึ่งตัวซึ่งรุ่นนี้เนี่ยโดยส่วนตัวแมนเองเนี่ยต้องบอกว่าแมนชอบมากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นรถเกียร์ธรรมดา รุ่นเดียวที่มีเทอร์โบที่ยังมีชีวิตอยู่ของ Ford นะครับก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเจ้ารถคันที่ว่านั่นก็คือนี่ครับ Wildtrak สองจุดศูนย์ ครับ ขับเคลื่อนสองล้อเกียร์ธรรมดาหก สปีดนะครับอ่าราคาค่าตัวของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นสองพัน บาท เก้าแสนแปดหมื่นสองพัน บาทเป็นรถกระบะสี่ประตูเกียร์ธรรมดาที่ได้มากกว่ารถกระบะทั่วไปอย่างแน่นอนตามพื้นฐานของเจ้าตัว Wildtrak นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเจ้าตัวนี้มันมีอะไรบ้างนะครับโอเคครับสำหรับ Ranger Wildtrak อย่างที่เรียนไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับเกียร์ธรรมดาหก สปีดเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบหนึ่งลูกนะครับแรงม้าจากโรงงานอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบแรงม้าครับ torque ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบนิวตันเมตรนะครับอ่าในส่วนของสมรรถนะของเครื่องยนต์เราดูห้องเครื่องกันสักนิดนึงครับ อ่า ห้องเครื่องครับความพิเศษของ Ford Ranger โฉมนี้นะครับนี่ครับฝากระโปรงก็คือเป็นโช้คนะฮะ ฝากระโปรงเป็นโช้คอ่า เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรครับถูกจัดวางมาเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆนะครับฝั่งซ้ายเป็นในส่วนของเอ่อเครื่องยนต์กลไกฝั่งขวาเป็นในส่วนของระบบไฟฟ้านะครับเทอร์โบหนึ่งลูกก็จะอยู่ตรงนี้ อ่า ตรงนี้เป็นพัดลมระบายความร้อนนะครับตัวเครื่องถูกวางให้อยู่ด้านในสุดเพื่อที่จะหากว่ารถเกิดอุบัติเหตุหรือประสบเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับตัวเครื่องเนี่ยมันก็เป็นไปได้ยากนะครับ อ่าในส่วนของเครื่องยนต์ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เจ้าคันนี้ครับอ่าเดี๋ยวมาดูความหล่อของเขาครับ แมนได้ทำการตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมไปให้กับลูกค้านะครับซึ่งคันนี้ลูกค้าเนี่ยต้องการความเรียบความดุนะครับความเท่มาดูกันครับว่าแมนทำอะไรไปให้ลูกค้าบ้างนะครับ อันดับแรกเลยครับที่ทุกคนเห็นอยู่นะตอนนี้ครับ ชุดแปลงหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider ครับอ่าเอกลักษณ์ของเขาก็คือ ตรงกระจังหน้ามีลักษณะคล้ายๆกับใยแมงมุมอ่าตามชื่อของเขาก็คือ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับ โลโก้ Ford เอฟ โอ อาร์ ดี ตัวใหญ่ครับ ตรงนี้ลูกค้าเลือกเป็นตัวสีดำด้านตัดกับตัวหนังสือสีดำเงานะครับดุดันสวยงามมากครับ ตรงนี้ครับเป็นแผ่นอะคริลิก มันจะมีความกล้องมาดูใกล้ๆได้ครับ คือตรงนี้ยามค่ำคืนเนี่ยมันจะมีความพิเศษคือเขาจะสามารถสะท้อนแสงได้นะครับ ก็จะทำให้รถคันที่ สวนทางมาหาเราเนี่ยมองเห็นเราได้ชัดขึ้นนะครับ ชัดเจนขึ้นเนาะ ไฟตัดหมอกยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่าตัวรอบข้างก็จะเป็น ลักษณะใยแมงมุมเหมือนกับตัวกระจังนะครับ มีไฟตัว C เป็นเอกลักษณ์ของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider เบ้าของไฟตัว C เขาก็จะขนาดใหญ่นิดนึงนะครับ กันชนด้านล่างครับ มีแผ่นกันแคร้ง แคร้งกันกระแทกสีบรอนซ์เงินนะครับ สวยงามทีเดียวอ่าแล้วก็เซ็นเซอร์เตือนการชนของ Wildtrak ขับเคลื่อนสองล้อมี สี่ จุด ก็ยังคงทำงานเช่นเดิมมี สี่ จุดเหมือนเดิมนะครับ ก็ตรงนี้ หนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่ จุดอ่าโอเค ขยับขึ้นมาด้านบนครับ มีไฟ ส่องกระจังนะครับ เป็นแสงสีขาว สามจุด หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะครับ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวกระจังหน้านะครับ เรามาดูกันที่ไฟหน้าบ้างครับ ไฟหน้าแบบ Mustang นะครับ ตัว Daylight เป็นแบบ Audi Style นะครับ พร้อมกันพร้อมกับครีบ Mustang สาม จุดแบบนี้นะครับ โคมเดิมของตัว Wildtrak เนี่ยเขาจะเป็นโคมโปรเจคเตอร์นะครับ แต่ตัวหลอด ตัวหลอดไฟนะครับเขาจะเป็นหลอดไฟ Bi แอล อี ดี นั่นก็คืออไฟไฟสูงกับไฟต่ำนะครับทำงานในหลอดเดียวกันนะครับ ตัวไฟจะยิงลำแสงเข้ามาที่ตัวโคมนะครับ แล้วจะส่งลำแสงเนี่ยออกมาด้านหน้าทำให้ตัวแสงเนี่ยพุ่งมากกว่าทำให้คุณมองเห็นได้ชัดกว่าในยามค่ำคืนนะครับ คือคุณสมบัติพิเศษของ ตัวหลอด Bi แอล อี ดี ของเจ้า Wildtrak นะครับ มาพร้อมกับ วงแหวนแบบ บี เอ็ม Style นะครับ แล้วก็ ตัว ดวงตาด้านในเป็นดวงตาแบบ Devil Eye ตัวสีฟ้านะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวเรามาดูการรันระบบไฟของเจ้าตัวรถคันนี้กันครับ นี่ครับ ระบบการทำงานของไฟพอเราอัปเกรดเป็นไฟ Mustang แล้วนะครับ คือปกติ Wildtrak เนี่ยเขาจะมี Daytime Running Light เป็นแสงสีขาวนะครับ ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวหรือไฟฉุกเฉินตัวไฟเลี้ยวก็จะวิ่งแบบนี้ พร้อมกับตัวไฟ Mustang นะครับ มันทำให้เราเห็นได้ชัดเจนขึ้นว่ารถคันนี้กำลังจะเลี้ยวนะครับ แล้วก็ดวงตาข้างใน เป็นสีฟ้านะครับ อย่างที่ได้เรียนไปเมื่อตอนแรกนะครับสวยงามทีเดียว เดี๋ยวดูตอนเปิดไฟหน้ากันสักนิดนึงครับ อ่าพอเปิดไฟหน้า ลำแสงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทำให้การขับขี่ในยามค่ำคืนของคุณผู้ชมเนี่ย สะดวกสบายง่ายยิ่งขึ้นนะครับ มองเห็นชัดเจน อ่า คันนี้ครับ แต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ต้องมากับคิ้วล้อขนาด หก นิ้วนะครับ มีร่องเซาะ นิดนึงนะครับให้เป็นลักษณะของรูปเฟืองนะครับ แล้วก็ทำให้รับกับตัวล้อที่เราเปลี่ยนมาอ่า เดี๋ยวเราจะไปพูดถึง ระบบช่วงล่างของคันนี้กันนะครับว่าอัปเกรดอะไรไปบ้างนะครับ คันนี้ครับ ทำการยกสูงขึ้นจากเดิม สอง นิ้วนะครับ แน่นอนครับ รถที่ทำการเปลี่ยนช่วงล่าง ยกทำการยกสูง สอง นิ้วเนี่ยควรจะเปลี่ยนตัวปีกนกปรับองศานะครับ อันนี้แมนเลือกปีกนกปรับองศาแบบกล่องของ Profender เปลี่ยนให้กับลูกค้านะครับ อ่าเป็นปีกนกปรับองศาแบบกล่องนะครับ พอเราเปลี่ยนตัวปีกนกปรับองศาตัวนี้แล้วเนี่ยมันทำให้การตั้งศูนย์ล้อเนี่ย มันใกล้เคียงกับ ค่าเดิมที่มันออกมาจากโรงงานมากๆนะครับอ่านี่ข้อดีของการเปลี่ยนปีกนกปรับองศานะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบบกล่องนะครับทำการเชื่อมโดยระบบ auto robot นะครับรอยเชื่อมรอยต่อดูสวยงามแข็งแรงมากๆนะครับแล้วก็ทาง Profender เนี่ย เขารับประกันสินค้าของเขาเนี่ยอายุการใช้งานหนึ่งปีนะครับสามารถ เปลี่ยนถอดอะไรได้ตลอดการใช้งานนะครับหากมีส่วนใดส่วนหนึ่งเสียหายนะครับ ลูกค้านะครับยังใช้เป็นโช้คเดิมนะครับเป็นโช้คเดิมเป็นโช้ค โอ อี เอ็ม จากโรงงาน Ford นะครับแต่ว่าตัวนี้ ติดหัวต่อโช้ครองยกขึ้น สองนิ้วนะครับ นี่สำหรับช่วงล่างของเจ้าคันนี้ก็ทำให้ รถสูงขึ้นนะครับเราดู fitment กันสักนิดนึงครับ ก็สวยงามครับ ล้อเนี่ยเป็นล้อแท้งานไทยจาก พี พี Super Wheel นะครับ แบรนด์ Cosmith ซึ่งแน่นอนครับ นักเลงรถกระบะทั้งหลายเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็น Cosmith Devil Cloud นะครับ ขอบ ยี่สิบ ครับ Offset ลบ ยี่สิบสี่ นะฮะ ความกว้างวงล้อ สิบ นิ้วนะครับ มาพร้อมกับยาง Cosmith Tire นะครับ รุ่น Raptor อาร์ ที นะครับ อ่ายาง อาร์ ที คืออะไรไม่ค่อยได้ยินกันใช่ไหมครับ ยาง อาร์ ที ก็คือมันเป็นยางลูกครึ่งระหว่าง All Terrain กับ Mud Terrain นะครับ อาร์ ที ย่อมาจาก Rugged Terrain นะครับ เป็นยางที่ใช้ในสภาพถนนที่ขรุขระไม่เรียบนะครับ ตัวดอกยางเนี่ย เขาจะหนากว่ายาง เอ ที สังเกตดูนะครับ ตัวดอกยางหนากว่ายาง เอ ที แต่ความหยาบกระด้างเนี่ยจะน้อยกว่ายาง เอ็ม ที นะครับ ที่แมนเคยขับคันนี้แล้วหลังจากเปลี่ยนยาง อาร์ ที มาแล้วเนี่ย เราเปิดเพลงฟังในรถเป็นประจำกันอยู่แล้ว แทบไม่ได้ยินเสียงยางเลยนะครับ คือเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆนะครับสำหรับเสียงยางเจ้า Cosmic Raptor อาร์ ที คันนี้นะครับ ตัวล้อ Cosmic Devil Cloud รุ่นนี้ครับ ทางค่าย พี พี Super Wheel เจ้าของแบรนด์ Cosmic เนี่ย เขาการันตีตัวล้อของเขาตลอดการใช้งานนะครับอ่าลูกค้าแมนจัดของดีให้เลยนะครับ การันตีตัวล้อตลอดการใช้งานนะครับ แตกดุ้งนะครับหักสีหลุดล่อน เปลี่ยนได้ตลอดการใช้งานครับคุณผู้ชมอ่าเราอาจจะคุ้นชินกับล้อราคาถูกล้องานจีนแต่จริง ๆ แล้วนะครับ ไม่ใช่ล้อแบรนด์นอกล้อแบรนด์ไทยก็ไม่แย่นะครับ แล้วก็คุณภาพเนี่ยไม่ได้ด้อยไปกว่าล้อแบรนด์นอกราคาสูงๆเลยนะครับ แนะนำนะครับสำหรับใครที่มีงบประมาณจำกัดนะครับ Cosmic เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยครับ ตรงนี้ที่ติดเพิ่มเข้าไปนะครับ ตัวครอบมือจับและเบ้ารองมือจับงานจากฟิตนะครับ เป็นงานแท้เนาะแถมให้กับลูกค้าไปเลยนะครับ ติดคิ้วกันศาสตร์เพิ่มให้ครับ เพิ่มราวหลังคาได้มาจากโรงงานนะครับ สามารถใช้งานได้จริง ติดแหลกหลังคาติดถาดสัมภาระได้นะครับ roll bar roll bar ก็เป็น roll bar สปอร์ตของเดิมจากโรงงานนะครับ เป็นสีดำตัดส้มตามสไตล์ของ Wildtrak นะครับ ผมจะให้ดูไฟส่องกระบะของเขาสักนิดนึงครับ
เจ็ดเก้าเจ็ดห้าหนึ่งหนึ่งห้าแผลสดแผลเปื่อยแผลไฟไหม้
นี่ไฟส่องกระบะของ Ranger Wildtrak นะครับ อันนี้มันยังตอนกลางวันอยู่มันก็จะยังมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ อ่าเขามีไฟส่องกระบะมาให้นะครับ มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะครับ แล้วก็จะมีจุดเชื่อมต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าให้หนึ่งจุดนะครับ ที่ท้ายกระบะของ Wildtrak เราสามารถเสียบปลั๊กชาร์จมือถือ เสียบอุปกรณ์ไฟฟ้า เสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าได้นะครับ คือความพิเศษของเขาเนาะตัวกระบะของ Wildtrak ด้านหลังครับ ไฟท้ายแมนเปลี่ยนใหม่ให้กับลูกค้าครับ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ทอรัสปีกผีเสื้อนะครับ ลักษณะเส้นสายก็ค่อนข้างสวยงามอ่ะเดี๋ยวผมจะเบรกกับเปิดไฟเลี้ยวให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง
ช้างไทยช้อปปิ้ง
นี่ครับเบรก
รับประทานแล้วนอนระวังกรดไหลย้อนมาเยือนนะคะ
อ่า
หนึ่งในสาเหตุของการเกิดโรคกรดไหลย้อนก็คือ
สวยมากๆเลยครับ ตัวนี้ตอนกลางคืนเนี่ย
นอนค่ะซึ่งการกินแล้วนอนจะทำ
เห็นแล้วมันจะดุดันมากๆนะครับ ลูกค้า
ดีเกิดอาการกรดไหลย้อนไปได้
นี่
รวมไปถึงถ้านอนราบยังทำให้กรดไหลย้อน
โอเค กันชนท้ายครับ แมนทำการเปลี่ยนกันชนท้ายให้กับลูกค้าเป็นกันชนท้ายเหล็กของ จี ดี ดี นะครับ มาพร้อมกับห่วงสีแดง ห่วงลากจูงสีแดงนะครับ ห่วงโอเมก้า อ่า มีไฟส่องทะเบียนให้นะครับ เซ็นเซอร์เตือนการถอยชนของ Wildtrak มี สี่ จุดด้านหลังนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ยังคงทำงานเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ กล้องมองหลังอ่าจะอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเป็นกล้องมองหลังจากโรงงานนะ Wildtrak ได้กล้องมองหลังมาด้วยเนาะ ฝาท้ายนะครับ มีระบบช่วยผ่อนแรงมันเบามากๆนะครับ ขออนุญาตเก็บของแป๊บนึง มันเบามากๆนะครับ ฝาท้ายของ Wildtrak คุณผู้หญิงเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่า จะเปิดปิดไม่ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ โดยรวมอุปกรณ์ตกแต่งอันนี้ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวจะมีการติดสติกเกอร์ข้าง เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็จะมีการทำการเปลี่ยน ไฟเลี้ยวที่ตัวกระจกมองข้างนะครับ มาดูตรงนี้กันอีกสักนิดนึงครับ Wildtrak เนี่ยเขาจะได้ไฟส่องพื้นมาด้วยนะครับ ตอนกลางคืนถ้าเกิดเราเปิดประตู นี่ครับ อ่า จะเป็นแบบนี้มีมาให้ด้วยนะครับ ตอนกลางคืนก็เวลาที่เราลงจากรถนะครับ เรากลัวมองไม่เห็นกลัวมี สัตว์มีพิษ หรือมีอุปสรรคอะไรอยู่ เราก็จะทำให้ เขาก็จะทำให้เรามองเห็นนะครับ พื้นที่เรากำลังจะลงจากรถนะครับ ครอบแก้มข้างของ Wildtrak มาจากโรงงานเป็นสีดำนะครับ สวยดุดัน แล้วก็มาดูตรงนี้สักนิดนึงครับพี่เจมส์ครับ แมนติดตั้ง scuff plate กันรอยให้กับลูกค้าเป็นแบบนี้นะครับ เวลาที่เราก้าวขึ้นรถลงรถนะครับ รองเท้าของเราจะได้ไม่ทำความเสียหายกับสีของตัวรถได้นะครับ อ่า Wildtrak เขาจะมี ambient light นะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยในรถจะสวยมากๆนะครับ อันนี้เรายังกลางวันอยู่ยังมองไม่เห็นชัดสักเท่าไหร่นะครับ ปั๊บ เพิ่มเติมอีกครับ คันนี้ เดี๋ยวดับเครื่องรถก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ได้ยิน คันนี้แมนเพิ่มนะครับ แตรของรถเนี่ย เปลี่ยนเป็นเสียงแตรรถเบนซ์ให้กับลูกค้านะครับ ซึ่งปกติเสียงแตรของรถ กระบะเนี่ยมันก็จะเล็กแหลมนะครับ แต่คันนี้มันก็จะได้เสียงที่นุ่มทุ้มเหมือนซุปเปอร์คาร์เหมือนรถหรูๆของทางยุโรปนะครับ อ่านี่ครับ นี่จะเป็นเสียงแบบนี้นะครับ ก็ ดูเพิ่มมูลค่าให้กับรถคันนี้เพิ่มขึ้นมากๆนะครับ กุญแจของ Wildtrak ครับ นี่ เป็นกุญแจ Smart Keyless นะครับ หน้าตาแบบนี้อ่าเป็นกุญแจ Smart Keyless หน้าตาแบบนี้ ถ้าเกิดว่าถ่านหมดคุณสามารถดึงกุญแจออกมา เปิดประตูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตกุญแจ Smart Keyless ของ Wildtrak ให้ดูนะครับ ผมจะทำการล็อกรถนะครับ อ่า แล้วแม่จะเอากุญแจเนี่ยไว้ในกระเป๋ากางเกงนะครับ แล้วแม่จะทำการเปิดประตูนะครับ อันนี้ผมผมล็อกรถอยู่นะครับ นี่ เพียงแค่เราพกกุญแจนะครับ มันจะสามารถเปิดประตูได้เลยอ่ะแต่ถ้าเราไม่มีกุญแจนะครับ เราล็อกรถไว้ครับ นี่ผมเอากุญแจไปไกลเลยผมเอาไปวางไว้ที่อื่นเลย <coughs> นี่ครับ <coughs> เปิดไม่ได้นะครับอ่าถ้าไม่มีกุญแจก็คือเปิดไม่ได้นะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่สะดวกสบายมากๆนะครับสำหรับ Wildtrak คันนี้ อีกหนึ่งระบบครับ อันนี้อยากจะแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้ทราบนะครับ รถ Ford เนี่ยเป็นรถที่ว่ากันว่าระบบความปลอดภัยเนี่ยมันเยอะมากๆนะครับ นอกจากระบบกันการพลิกคว่ำระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรกนะครับ ระบบรักษาเสถียรภาพตัวรถ Traction Control ที่เขาให้มาจากโรงงานเนี่ย ถุงลมนิรภัยอีก หก ลูกนะครับสำหรับ Wildtrak อีกหนึ่งสิ่งคือเวลาที่เราไปทานข้าวหรือเราไปจอดรถริมถนนเนี่ยครับ <coughs> เราจอดรถริมถนนมันเป็นไปได้ที่รถสีดำๆแบบนี้ครับ คันที่ขับมาตามท้องถนนเนี่ยจะมองไม่เห็นนะครับ เราล็อกรถไว้จอดลงไปกินข้าว นี่ครับ เวลาที่เราไปจอดรถทานข้าวไว้ริมถนนนะครับ ไฟติดข้างเดียวไม่ใช่ว่าไฟรถเราขาดนะอ่าฟอร์ดเขาให้ระบบนี้มาเผื่อว่าเราจอดรถไว้ที่ริมถนนเนี่ย รถคันที่วิ่งมานะครับ จะมองเห็นว่ารถเราจอดอยู่นะนี่ครับไฟท้ายก็ติด กล้องมาดูหน่อยครับ สมมุติว่าเราจอดชิดซ้ายเนี่ยครับนี่เห็นไหมครับ ไฟท้ายของคุณจะติดข้างเดียวครับ ไม่ใช่ว่าไฟขาดนะครับ เขาทำมาเพื่อว่า save ตัวรถเรานะครับ รถคันที่วิ่งมาจะมองเห็นนะครับว่ามีรถจอดอยู่อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับฟังก์ชันแล้วก็ข้อมูลของเจ้าตัว Wildtrak สองจุดศูนย์ ลิตรขับเคลื่อนสองล้อคันนี้นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาอย่างที่บอกนะครับ เป็นรถที่มีเทอร์โบรุ่นเดียวของ Ford ที่ยังเหลืออยู่ก่อนจะเปลี่ยนโฉมนะครับ ราคา เก้าแสนแปดหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเอง ฟังก์ชันการใช้งานเยอะแยะมากมาย ระบบความปลอดภัยมาเต็ม พละกำลังเครื่องยนต์เนี่ยแมนบอกเลยว่าจากส่วนตัวที่เคยขับแล้วเนี่ยมันลากรอบได้สุดอะคุณผู้ชม มันลากรอบสุดแล้วมันมีเทอร์โบอะมันเป็นอะไรที่แบบขับสนุกมากๆนะครับ เอาละครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ แนวนี้สไตล์นี้อ่ะดูรถกันอีกเต็มๆอีกสักครั้งครับ ใครที่ชอบแนวดุดุล้อโตๆใหญ่ๆยกสูงแบบนี้นะครับ ติดต่อแมนเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้า เก้า เก้า ห้า นะครับอ่ะแมนจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ในคลิปนะครับ หรือทักเข้ามาทางเพจนะครับ Ford ป้ายแดงโปรแรง by เซลแมนรามอินทรากมเจ็ดนะครับ ทักเข้ามาสอบถามทางเพจกันได้ โทรเข้ามาสอบถามกันได้ แอบบอกลูกค้าว่าคันเนี้ยลูกค้านะครับ พี่พีเนาะพี่พีจากปักธงชัยนะครับ เพิ่มแค่ค่าล้อและยางเท่านั้นเอง นอกนั้นอุปกรณ์ชุดแต่งต่างๆ ค่า service ทุกสิ่งทุกอย่าง แมนแถมให้ลูกค้าหมดเลยนะครับ ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ โทรเข้ามาสอบถามกันได้ ทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ Ford New Era รามอินทรากมเจ็ดของเรายังมีรถพร้อมส่งมอบนะครับ โอเคสำหรับใครที่รีบร้อนในการใช้รถอ่าไม่อยากจะรอตัวใหม่ของ Ford แมนบอกเลยว่าโฉมปี สองพันยี่สิบ เนี่ยก็ยังเป็นอะไรที่ตอบโจทย์การใช้งานคุณผู้ชมอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แมนได้ทำในคลิปต่อไป อย่าลืมสอบถามกันเข้ามาเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ